หิวข้าวไปมึงอะ
หิวแล้วครับหิวแรง
อ้ายบอกเลยว่ามื้อนี้อ้ายมีเมนูที่แบบวัยรุ่นนิยม วัยรุ่นของเฮานี่แบบอีสานอินดี้ของเฮานี่นิยมแฮงแล้วแต่ไผสิว่าจั่งใดแล้วนี่อ้ายซื้อเนื้อเบิดเป็นพันเลี้ยงควาย <laughs> จังบ่เอานี่ เดี๋ยวมัก คนเขานิยมเฮ็ดกันแบบนี้เด้
นี่ละ ของแท้
ลองเบิ่งจักบาทก่อนนะ ต้นกล้า
ครับ
เบื่อบ่น้อง
เบื่อสุดสุดเลยอ้าย
เฮานี่เป็นวัยรุ่นที่แบบว่าปกติแล้วเฮาต้องไปขับรถเล่นรถหยังกับหมู่แล้วเดะ
แม่น
เที่ยวหาลักบักม่วงบักม่วงแล้วเดะบัดนี้
เราต้องขี่รถม่วนม่วนไป
เออแต่ตอนนี้เป็นหยังเฮาคือมานั่งเลี้ยงควายวะ โอ
ไส
้ น่าเบื่อว่ะ
สงสัยผู้ใหญ่บ้านเรานี่ บ่รู้จักคำว่าวัยรุ่นนิยมเลย
เออเพิ่นบ่เข้าใจคำว่าวัยรุ่นนิยมความหมาย เพิ่นก็เลยไล่ฆ่าเฮามาเลี้ยงแต่ควายอยู่นี่เอา
แม่นครับ
เออเราเป็นจั่งใดมื้อนี้ นี่บัก ควายบักทุนนี่ ข้างหลังก็ฮู้ฮู้หิวข้าวไปมึงอะ
หิวแล้วครับหิวแรง
อ้ายบอกเลยว่ามื้อนี้อ้ายมีเมนูที่แบบวัยรุ่นนิยม วัยรุ่นของเฮานี่แบบอีสานอินดี้ของเฮานี่นิยมแฮง เดี๋ยวอ้ายจัดให้มึงแซ่บๆเลยมึงอยากกินไปไปเฮาไป
จัดไปอ้ายอยากแล้วหวานปากเลย
เฮ้ย โอ้ยน้องฮ้อนแฮงกินน้ำก่อนมื้อนี้อ้ายซื้อกับข้าวมาหลายแฮง
โอ้ร้อนคัก อ้ายผมดังไฟอ้ายสิเฮ็ดหยัง
มื้อนี้อ้ายเตรียมมาหลาย หลายอย่างเลยเฮา ของแซ่บตัวนี้
มามาหิวข้าวแล้ว
เบิ่งโอ้ยมื้อนี้อ้ายมีผักพร้อมเด้ เอามึงจัด เอาจัดผักจัดผักพวงนม ไปซื้อตลาดมาเฮาเป็นวัยรุ่นอินดี้จักหน่อย
ดี
แม่น กินอยู่ทงอยู่ไร่อยู่นานี่ละแล้วแต่ไผสิว่าจั่งใดแล้วเนาะ
หนึ่งผู้เฒ่ามาให้ข้าววัวข้าวควาย
ว้ายมื้อนี้อ้ายซื้อเนื้อเบิดเป็นพันเลี้ยงควาย <laughs> จังบ่เอานี่ เดี๋ยวมัก คนเขานิยมเฮ็ดกันแบบนี้เด้
นี่ละ ของแท้
จักหน่อยมันสิบ่นัว
คือเหี่ยออกหลายแท้ล่ะอ้าย
<laughs> เฮ้ย อันพริกไทยนี่เฮ็ดบ่ได้มันสิเข้าดัง อ๋อมึงคนน้องคนแล้วย่างนี่ของที่เด็ดอ้ายอยู่พี่ของที่เด็ดอ้ายอะ
อืม
นี่ มาถั่วเนี่ยมางามแต่เนาะ พวกนม ปาดโถปุ่นนะ
อือ
ผ้าขี้ริ้ว30 กีบ ตับบุ้ยตับไหมเนี่ยลองเบิ่งจากบาทก่อนนะ ลองเบิ่งจากบาทก่อนนะ แม่มึงเอ้ยมีดกับบ่เขา
มีดเรามาคมแท้
มาไกลๆบ่งัวเอ้าคุ้ยหายไปไสล่ะบัดนี้ มันเห็นหมูมันแล้วมันไปอาดหาดเลย <laughs> น้ำจิ้ม ได้ต้องได้ มาแข่งกันห้องขั้นไป หอนทองว่าว่ะ โอ้
ครับ
จิ้มได้ ขาเตี้ยก่อนขาเตี้ย
อืม
เบิ่งอันนี้ด้วยนี่มันย่างเลยย่างเลยเอาแบบมีเดียมมีเดียม ผักกับหัวมากหลาย แกงกัดกินมันด้วยเนาะ ใบนั่งมาน้อง
เอาครับให้หั่นให้แหน่
เอาห่อเมียงน้ำจิ้ม คักหลาย กัดขาดบ่ล่ะ ว่าจิห่อข้าวเหนียวมาเนี่ยไอ้ว่าจิห่อข้าวเหนียวมาแต่ว่ามื้อนี้ไอ้บ่ได้ห่อมาย้อนบ้าน กินข้าวเหนียวหลายบ่ได้เป็นเบาหวาน ผักอะไรนะ มีใบอันนี้พร้อมเนี่ย เขาเรียกว่าหยังใบมิ้นใบมิ้น มิ้นมิ้นมิ้น ต้นหอม มึงเนี่ยมึงเนี่ย พูดไงแท้
อ้าวอ้ายคือเว้าจั่งซี้ผมพูดใหญ่แต่ตอนใด
กูบอกว่ามึงคือปาดพูดไงแท้อ้าวบักห้านี่หาเรื่องกูตัวเนี่ยปาดโถเว้านิดๆเว้าหน่อยๆบ่ได้เลยว่ะที่เอากูอย่างเดียวเลยว่ะ
อ้าว โอ้ ฮ้วยอย่านะ
ห่วยห่วยห่วยกูบอกว่าคือปาดพูดไงแท้บ่ได้ว่าเว้าไงแท้
โอ้บ่ครับ
โอ้ นักเลี้ยงจัง สุดยอดดีๆพักกันหลายๆ หั่นเอาครับหั่นเอา
โอ้ แค่นี้ก็ยำกันขาดอยู่ครับ
ขายให้มันพรีเมียม พรีเมียมสเต็กเขาเนี่ยเป็นยังไง ใส่มึงพรีเมียมด้วย มีเดียมมีเดียม มีเดียมดำ ว้าว โอ้มามิ เบิ่งคุ้ยมันเลยน้องเอ้ยเขารักหูคุ้ยเขาดิครบบ่
ครบอยู่ครับครบอยู่
13 15โตครบบ่ล่ะ ถูกเลย มอม เพียงไหนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตัวเรียนใส่
ผมอยู่ นช. ครับ
นอช่อ
แม่น
โรงเรียนอย่างวะนอช่อ
นักโทษชาย นักโทษชาย
โอ้ติดคุก
แม่น
โอ้ยกูก็ว่ามึงเรียนสายบัดใดแท้หัวจะออกจากคุก
เบิดเท่านั้น แม่นครับ
โอ้ มันเป็นการสถานการศึกษาของผู้ชายเนาะ
แม่นครับ
เป็น ไอ้ตรงกันบำบัดสุขภาพจิต ปาดโธ่นอช่อว่าท่านว่า กูก็เข้าใจว่าโรงเรียนนานาชาติ บัดใดแท้นักโทษใช่ <laughs> พวงนมห้อง มีอันนี้นะแม่น้องไอ้เขาเรียกว่า คันแท่หน้าเด้เนี่ย ย่างนี่โอ้ยแซ่บคัก ยำตะนี่เด้อ แต่สงกรานต์ปีนี้เด้อฮอดสงกรานต์ปีหน้าก็บ่ขาด แม่นสาวไปย่าง สุดยอดว่ามันย่างในโล10ล้อ บักลาลาเอ้ยมาสิมา ลาเอ้ย ค่อยหน่อย เฮ้ยมา มาเลยมาค่อยหน่อยมา
มามาฮ้อนบ่
มาลูกมา
<laughs>
เรียนเร็วครับ เดือนเมษา ปกติเราอากาศมันร้อนเนี่ย ก็จะหนาว สงสัย น้ำแข็งขั้วโลกแล้วล่ะ หนาวมาฮอดพี่
สิแม่น
ควายแฝด พี่น้อง ควายแฝดครับ ออกลูก2ตัวนะครับ ครับแน่ แซ่บหลาย คันผู้เฒ่าอยู่เฮียนหูว่าเฮามาลักกินจังซี่เด้อ ด่าเฮาบักคักดิสูไปซื้อมาหยังมันว่ามันเปียงมันว่าเปียงเงินเปียงคำอยากกินเนาะแม่นบ่ใส่เฮาแต่มาเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวก็สิให้กินแต่ป่นกับแจ่วจังซี่เนาะแม่นบ่เอ้ย
แม่นครับ
บรรยากาศสุดยอด เผ็ดเผ็ดเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ บักแตง หน่วยใหญ่ๆ ส่วนนี้มันมีมันนำตัวเนี่ย มันแข็งมันแข็ง อกบักพร้าวอกบักพร้าว โอ้ยเหนียวคัก
ผมคือสิยำบ่ขาดเนาะ
เออเนี่ย ไอ้เขียวดีน้องเอ้ย
อ้าย ย้ายมุมกันน่ะ ผมมาร้อนแท้
แดกไรบ่แดกไรโอ้ยมามามา
โอ้ ร้อนร้อนร้อน
ง่ายง่ายง่ายฟังง่ายฟัง โอ้ยเขาก็มานั่งไก่ขี่คุ้ยให้เนาะ อ้ายย่างเนี่ยให้น้องเอาไปหั่นเอาไปหั่น เอา โอเคนะครับผู้ชมครับก็เป็นการเฮ็ดคลิปนะครับมื้อนี้มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับผมกะ มากินซอยจุอยู่ทงเนาะ
แม่น
พา ลูกพาหลานมากินซอยจุอยู่ทงอยู่ทา เลี้ยงควายไปนำเบิ่งควายเบิ่งหยังไปย่างกินไป ตามวิถีชีวิต ไทบ้านอีสานอินดี้วัยรุ่นนิยมสังคมบ่เข้าใจมันเป็นจั่งซี้ล่ะครับบอกเลยว่าชีวิตโคตรอินดี้เฮ็ดหยังก็บอกเลยอันนี้ก็แซ่บอันนี้ก็แซ่บทุกอย่างที่เฮ็ดมาคนนิยมกิน บ่แม่นคนทุกคนเด้ เฉพาะพวกอ้ายเท่านั้นนะครับผม กะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนส่ำนี้เนาะเฮาก็กินกันต่อแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเฮา
แม่น กิน จักหน่อยแล้ว
จั่งเข้าไปป่าไปหยังไปหาของป่ามากินเนาะ
แม่น
แค่นี้มื้อนี้ก็เฮาก็พอแล้วเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็
นี่ก็ สิอิ่มแล้วนี่
เดี๋ยวนี้แล้วก็ห่อใส่ถุงไปดึกถิ่มซะ
ครับผม
บ่เฮาบ่กินดอกมันเป็นเงียน
บ่กินแล้ว <chuckles>
โอเคนะทุกคนนะสำหรับใครนะครับ ที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกผมนำนะครับผมช่องสันขวานยักษ์นะครับผม มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ่มีหยังหรอกพี่น้องแซ่บหลายกินข้าวทงข้าวท่า ไปแล้วครับผม โอ้ย เสือกะหัดกินกะอิ่มโอ้ย
มาส่งผมแหน่นี่ แน่นหมดแล้วนี่
ไปเก็บข้าวครบของใส่กระเป๋า